บรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศการเวิร์กช็อปของเรานั้น อันนี้ถามฉันใช่ไหม
ฮะ ใช่
อ๋อโอเคบรรยากาศการเวิร์กช็อปของเรานั้นนะครับผม
อย่างนี้บรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
รู้ไงเขาจะรู้กับเธอไหมล่ะ
ก็ต้องถามเธอไงเออ
อ่าก็ อุ้ยผู้ชายเรียกเธอทำตัวไม่ถูกเลยแป๊บนึงโอเคบรรยากาศการเวิร์กช็อปนะครับผมก็ จริงๆสนุกเพราะว่ามันเป็นการเวิร์กช็อปในรอบแบบว่าสามปีเกือบสามปีเลยเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าแบบเหมือนกลับมา reset ใหม่ อ่าเหมือนแบบจริงๆเราเริ่ม น่ารักครับ จริงๆจริงๆเรากลับมาเริ่มใหม่จากจากศูนย์ไม่ใช่จากศูนย์นี่เรียกได้ว่าเหมือนแบบเรามาเรียน basic ใหม่แต่ว่า มันเป็นการที่แบบกลับมาเริ่มใหม่แล้วแบบพยายาม blend เข้าหากันพยายามจูนเข้าหากันซึ่งรู้สึกว่าทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วมากๆเลยครับผม
ใช่ จริงๆมันมี moment บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่ด้วยกันมา
ครับ
ตลอดระยะเวลาสามปีเนี่ยมันได้สร้าง moment ใหม่ขึ้นมาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเคมี มันเป็นเคมีอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันที่เหมือนเราทั้งคู่พยายามแบบ พยายามเขาเรียกว่าไงอะ มองหาแบบ ในการแสดงเนาะ
อะไรหรอนาย
ป่ากำลังจะบอกทุกคนไงว่าจริงๆเรื่องนี้ มันน่าสนใจมากๆเพราะว่า เพราะว่าในในในทาง acting อะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่าเราทั้งสองคนก็เหมือนเริ่มมีประสบ เริ่มมีประสบการณ์กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เห็นอะไรที่
ใช่ครับ
มันเข้มข้นมากกว่าเดิมนะ
จริงครับ
ใช่
ถูกต้องครับอย่าดึงฉันสิ
แหม ไม่ได้ดึงแต่ว่าในเรื่องเขาน่ารักมากเลยนะทรงผมแบบหน้าม้าในรูปอะ
แบบนี้อ่ะแบบนี้
ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นตัว trailer แล้วเหมือนกัน อืมใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆอืมชอบแต่ชอบหน้าเธอมากกว่า
ชอบไหมหน้าม้า
ให้เล่นมุก ให้เล่นมุกอะไรแบบนี้ตลอดเลยเราไม่ค่อยสันทัดด้วยเรื่องอะไรพวกนี้
แหม
ไม่